I'm not just a pretty girl.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้กะอยู่บ้านสวนนิลุยพี่น้อง มาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปงานกลับมาแล้วพี่น้อง เฮาไปงานอยู่ขอนแก่นกับเมืองเลยนะคะ เรากลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแพรวพราวแล้วก็สามีก็ยังไปงานต่อที่กรุงเทพฯนะคะ ไปถ่ายรายการเพชร 300 นะคะ นิลุยมาฮอดบ้านสวนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถานที่ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนะคะ ก่อนจะไปดูสถานที่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งงัวซะก่อน บรรยากาศตอนเช้าของบ้านสวนนิลุยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมันดีมากนะคะ แดดออกพี่น้อง แดดกำลังออก บรรยากาศตอนเช้าเนาะ บรรยากาศมันเลิศตอนเช้า กล้าที่จะพูดได้เลยว่าสูดอากาศเต็มปอด สูดอากาศหายใจเต็มปอดนะคะ คุณพ่อพี่น้องกำลังสิเอางัวไปล่าม สิไปล่ามทางใดมื้อนี้ ฮะ ใกล้สิออกลูกแล้วตัวละนั่น ย่างยากบ่ <laughs> จิ้มบวมแล้วตัวละ งัวเพิ่นกำลังสิออกลูกแล้วพี่น้องพุ้น นมไข่จ๋าไข่จ่างนะคะ ตัวนี้ก็น้อมห้อมนมไข่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าคุณพ่อก็กำลังจะเอาวัวไปออกคอกเด้อพี่น้อง เอางัวไปล่าม บ้านเฮาเอางัวล่ามนะคะ นี่แม่นี่พี่น้องกำลังจะออกแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ล้ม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 
โค้มลูกอยู่ว่ามันที่โค้มลูก
ว่ามันสิได้ตัวผู้บ่น้อ
ฮะ
เขามันบ่เป็นหยังบ่พอเฮ็ดนั่น
บ่เป็นหยังได้ล่ะ แห้งเขาเลยเด้อ
บ่ ดีตัวละ นี่ตัวนี้เด้อพี่น้องกำลังสิออกลูกนี่ ตัวนี้ล่ะ นมไข่แล้วนี่ นมไข่แล้ว นมไข่จ๋าไข่จ่างแล้ว ย่างยากอะพี่น้อง เวลามันนั่น นี่มันก็สิแบบว่าบ่ค่อยอยากย่างปานใดดอก ไปนะคะ บรรยากาศตอนเช้า อีนั่นก็ย่างยากแล้วตัวละ เฟี้ยงนำไฮ่นาก็กินละ จักหน่อยก็มีงัวน้อยแล่นดองๆ บ้านพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพุ้นตัวหนึ่งพอ มาพี่ บรรยากาศตอนเช้าบ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีว่ะพี่น้อง หลังจากที่เอางัวออกรามแล้วพี่น้อง เราก็จะพาไปเก็บไข่นะคะ ตะครูไปหาเก็บไข่พี่น้อง มาเก็บไข่เป็ดนะคะ เลี้ยงเป็ดก็ต้องได้เก็บไข่เป็ด เลี้ยงไก่ก็ต้องได้เก็บไข่ไก่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บไข่เป็ดก่อนนะคะ แดดส่องตาตะเว็น ซ่อมแสง ส่องหน้าผากข่อยเหลี่ยมมองมองอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งลูก อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ จะเป็นตื่น ก็ล้มตาย ล้มตาย ไข่เป็ดพี่น้อง ไข่เป็ด ไข่เป็ดนะคะ ผัวบ่อยู่พี่น้อง บ่มีไผถือกล้องให้ โมโห พี่สาวก็บ่ทันมาอยู่ คุณนาเลือกตั้งกับพ้องกัน บรรยากาศตอนเช้าก็จะฟินประมาณนี้นะคะ ฟินมากนะคะ ตื่นเช้ามาก็หาเก็บไข่เนาะพี่น้องเนาะ ไปดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มีเยอะมาก ได้มาแล้วนะคะ ไข่เป็ดเต็มกะคูน้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บไข่ไก่ต่อ ไก่นะคะ เราก็เก็บไข่ไก่ต่อนะคะ ไก่เนี่ยมันจะไข่ตอนสายๆ พอบ่ เขาบ่ฮู้ว่ามันจะมีไข่บ่ มันกำลังไข่อยู่ก็มี มาตอดไข่เป็ด มันจะไข่ตอนสายๆ นะคะ นี่มันกำลังไข่ ตอนสายจั่งมาเก็บไข่มันได้ไข่ไก่ บ่มีเลย มันกำลังไข่ อ๋อ มันไข่ตอนสายจั่งสิมาเก็บ ตอนเช้าน่ะ เป็ดมันไข่ตอนเช้าพี่น้อง มันไม่มีไข่เลยนะคะ เพราะว่ามันไข่ตอนสาย คุณพ่อว่ายามมื้อเช้ามันบ่มีดอกไข่มันว่าซั่น มีแต่ไข่เป็ดแล้วว่า เพราะว่ายามมื้อเช้านี่ เป็ดมันจะไข่ตอนเช้า ไก่มันจะไข่ตอนสายๆ แล้วว่า ข้าวแลงจึงเก็บไข่ว่าซั่น ไปแล้วนะคะ ไก่แจ้กับไข่ละเด้อพี่น้องเด้อ ไก่แจ้ก็ไข่แล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็เป็นโครงการ เริ่มจะทำแล้วนะคะ โครงการของบ้านสวนนิลุยชาแนลเด้อพี่น้อง โครงการของเราเริ่มทำแล้วนะคะ อันนี้ก็สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศ และสิบรรยายไปนำ เพราะว่าบ่มีไผถือกล้องให้ โครงการเฮากะเฮ็ดโครงการจะเฮ็ดคอกงัวนะคะ เฮากะให้รถมาแก่ดินเนาะพี่น้อง แก่ดินถมที่ ถมหยังขึ้นอีกนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเฮากะสิได้ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง บ้านฝั่งทางนั้น ส่วนทางพู้น ทางพู้น เฮากะสิจกสาอีกพี่น้อง จกสา เพราะว่าจกสาเอาดินขึ้นมาถมที่หม่องนี้นะคะ นี่ สิถมไปฮอดพุ้น กกกุงกกหยังพุ้น สิถมไปเบิดฮอดพุ้นละ อันกะสิจกสา จกสาฝั่งพุ้นละพี่น้อง จกสาฝั่งทางนั้นเนาะ ให้มันเป็นหนองสา แล้วก็สิเอาดินมาถมที่เลาะนี่นะคะ จะถมให้เต็มหมดเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สิเฮ็ดคอกงัวพี่น้อง แล้วก็จะเฮ็ดเล้า เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะเอาโรงสีเอาหยังมาไว้นี่นะคะ เอามาต่อจากตรงนี้เนาะพี่น้องนี่ โครงการกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดู ก็จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พอถมที่ขึ้นแล้วปุ๊บ เฮาก็สิอ้อมฮั้ว เป็นกิจจลักษณะ เป็นที่ของนิลุยชาแนลเองเลยบาด ก็สิว่าเป็นที่ส่วนตัวแน่เนาะค่ะเนาะ แต่กี้ก็อ้อมไว้อยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นอันนี้ลวดหนามเนาะ บาดจกสาฝั่งนี้ นิลุยก็สิเอาปลามาเลี้ยงนำ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ไว้หลายๆ พี่น้อง เพราะว่าเวลาที่เราแบบว่า นี่เวลาที่เฮาแบบว่า ปลูก เขาเอิ้นหยัง ปลูกหญ้า เวลาที่เฮาปลูกหญ้า เฮาก็สิสูบน้ำจากหนองสาที่เฮาจกไว้นี่ มาหดหญ้าให้งัวนะคะ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้แบบว่าบ่ได้เจาะบาดาลเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิสูบน้ำตรงนี้ล่ะ ใส่เครื่องไดใส่หยังสูบน้ำขึ้นมาหดหญ้าให้งัวเลาะนี่นะคะ เป็นโครงการระยะยาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไฮ่นาที่ว่าบ้านสวนเด้อพี่น้องนี่ ไฮ่นาตรงนี้ เกี่ยวข้าวออกแล้วเด้อนี่นะ ใส่รถเกี่ยวเอา ว่าสิคนเกี่ยวบ่ไหวพี่น้อง ลอยน้ำ มันน้ำหลาย จักหน่อยเฮาก็สิมาเก็บปลาขอน พี่น้องถามว่าคือบ่เฮ็ดเก็บปลาขอน ปีนี้ปลาขอนตอนข้าวเขียวบ่มีเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันแล้ง นี่ ตอนนี้สิได้เก็บปลาขอนไฮ่นี่ล่ะนี่ ต่อไปสิได้เก็บปลาไฮ่นี่ล่ะค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ ต่อไปก็สิได้เก็บปลานะคะ เป็นโครงการระยะยาวเนาะ จักหน่อยนี่ล่ะนะ แต่ว่าอันนี้นั่นคือโครงการระยะยาวพี่น้อง กำลังทำนะคะ กำลังสร้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะสวยงามขนาดใดเด้อพี่น้อง มันจะเป็นรูปร่างแบบใดนะคะ โครงการบ้านสวนของนิลุย ชาแนลนะคะ เป็นโครงการที่เราจะทำคอกวัวนะคะ สิเฮ็ดฟาร์มงัว สิเฮ็ดคอกงัว แล้วสิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดอันเล้าเฮ็ดหยังนั่นละ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าพอเสร็จแล้วมันสิเป็นจั่งใด รูปร่างเป็นยังไงนะคะ เริ่มทยอยทำไปเรื่อยๆ เนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหม่องจกน้ำ โอ้ย จกน้ำ น้ำออกบ่ พ่อว่า ออกอีหลีตะล่ะ ไฮ่นี่มันหลุบพี่น้อง น้ำออกบ่ เบิ่งแหน่ล่ะ แสดงว่าโซนนี้น้ำดีเด้อสันเนาะ น้ำออกบ่อพี่น้อง น้ำออกบ่อบ้านเฮาก็แสดงว่าน้ำดีนะคะ จกได้ซ้ำใดแล้ว น้ำออกบ่อ บรรยากาศทุ่งนานะคะ นี่นะคะพี่น้อง คือโครงการบ้านสวนนิลุย ชาแนลนะคะ เดี๋ยวพี่น้องจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตอนมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นิลุยจะถ่ายเบิ่งว่า เวลามันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ จั่งจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งจะเริ่มเฮ็ดนะคะ แล้วก็น้องสาก็ออกน้ำออกบ่อนำ เพิ่นว่าน้ำออกบ่อนี่ หม่องใดน้ำออกบ่อนี่ สมัยตะกี้เนาะ เขาเจ้าก็สิขุดสร้างไว้เนาะพี่น้อง นิลุยเคยไปตักน้ำสร้างเด้ เคยไปตักน้ำสร้างมากิน ไปตักน้ำสร้างมาใช้ นิลุยนี่เกิดทัน สมัยยุคตะกี้นะ บ้านยุ้ยยังแบบว่าบ่ทันได้เจริญปานใดเด้ ยุ้ยเกิดมาน้อยๆ นี่ ยังได้ไปแก่น้ำมาอาบมาใช้อยู่นะคะ ยังได้ไปเอาน้ำมากินมาหยังอยู่ ไปตักน้ำสร้าง ไปตักน้ำอันโยกบาดาลสมัยตะกี้นะคะ น้ำสร้างก็ยังใช้อยู่นะคะ พี่น้อง อ้อ อันหม่องใดที่น้ำมันออกดีเพิ่นว่ามันเป็นน้ำดีเนาะ แสดงว่าฝั่งทางนั้นจกบาดาลก็สิดีที่สันพอ บ่ น้ำมันคือออกบ่ดีสัน สิจกได้บ่ล่ะ คุณพ่อนะคะ อยู่ฝั่งนั้น กำลังโหดผักพี่น้อง จังซี่ล่ะค่ะ อีสานบ้านนิลุยนะคะ บ้านสวนนิลุยพี่น้อง กะเฮาก็อยู่กันจังซี่ล่ะ แบบว่าอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง มีเป็ดกิน มีไข่กินนะคะ มีเป็ดกินไข่ เลี้ยงไก่กินไข่ มีไข่เป็ดไข่ไก่ แล้วก็มีปลาในหนองกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเป็ดลอยน้ำ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ โครงการของนิลุยก็จะเริ่มทยอย ตอนนี้มีวัวห้าตัวแล้ว จะเริ่มหามาให้มันได้ 10 ตัวนะคะ แล้วก็จะปลูกหญ้า แล้วก็จะเอาเครื่องสับหญ้า เสื้อสับหยังมาลง ก็สิปลูกหญ้าไว้คุณพ่อนะคะ สิได้แบบว่าเลี้ยงสบายๆ เนาะ จังสิบ่ได้เมื่อย ก็สิอัดเฟียงอัดหยังไว้นะคะ โครงการเฮาเนาะ ความหวังเฮาอะ เลี้ยงงัว 10 ตัว ปีหนึ่งมันออกลูกปีละ 10 ตัวนี่ เฮาบ่ต้องไล่หลาย ปีละสอง ตัวละ 20,000 30,000 10 ตัวก็สิได้ 300,000 ได้ปีหนึ่งจังซี่นะ ความคิดของเฮา เดี๋ยวเรามารอดูว่า โครงการบ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะ จะสำเร็จลุล่วงบ่ จะเฮ็ดได้ส่ำใด ให้พี่น้องเป็นกำลังใจและคอยติดตามบ้านสวนนิลุยชาแนลด้วยนะคะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ เรามาติดตามกันนะคะ ว่าบ้านสวนนิลุยจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I'm not just a pretty girl.